ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าว
President Trump says he's eyeing even higher tariffs.
ว่าเขา กำลังเล็งที่จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสิบ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันอังคารนี้เป็นต้นไป ซึ่งเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เขาย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างเขากับปักกิ่ง ต่อไปนี้เป็นคำกล่าวของประธานาธิบดีในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
Is it also your policy that as long as you're president, China will never take Taiwan by force?
I, ne- I never comment on that. I don't comment on anything because I don't want to ever put myself in that position. And uh, if I said it, I certainly wouldn't be saying it to you. I'd be saying it to other people, maybe people around this table. But I can tell you what, uh, I have a great relationship with President Xi. I've had a great relationship with him. We want them to come in and invest. I see so many things saying that we don't want China in this country. That's not right. We want them to invest in the United States. That's good. That's a lot of money coming in, and we'll invest in China. I see all of these phony reports that we don't want their money, we don't want anything to do with them. That's wrong. We're gonna have a good relationship with China, but they won't be able to take advantage of us.
ทรัมป์เสริมว่าจุดยืนของเขาเชื่อมโยงกับการที่โควิดระบาดใหญ่ไปทั่วโลก รวมถึงต้นกำเนิดและแพร่ระบาดจากประเทศจีน
I used to call it the China virus. I guess I can call it the China virus again, but you know, it was, it's an accurate term, but I won't do that out of respect to China.
แม้ว่าคำพูดของเขาจะแสดงน้ำเสียงที่นุ่มนวลต่อปักกิ่ง แต่รัฐบาลของทรัมป์ก็ยังเคลื่อนไหวอย่างดุเดือดต่อจีน นอกจากนี้กระทรวงต่างประเทศยังได้ลบข้อความในเอกสารข้อเท็จจริง ที่ระบุว่าสหรัฐไม่สนับสนุนการประกาศเอกราชของไต้หวันออกไป เมื่อเร็วๆนี้มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศยังได้ยกเว้นการระงับความช่วยเหลือด้านกลาโหมของสหรัฐให้กับไต้หวันและฟิลิปปินส์มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ กลับไปที่ความคิดเห็นด้านภาษีของทรัมป์ เขากล่าวว่าภาษีศุลกากรร้อยละยี่สิบห้าสำหรับเม็กซิโกและแคนาดาจะมีผลในวันอังคารนี้ มาตรการเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อจีนอย่างหนักเช่นกัน เนื่องจากสินค้าจีนจำนวนมากเข้าสู่สหรัฐผ่านทั้งสองประเทศนี้ ยิ่งไปกว่านั้น จีนยังถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งสารเคมีตั้งต้นอันดับต้นๆ ที่ใช้ในการผลิตยาเฟนทานิลซึ่งมีอันตรายถึงชีวิต
N T D.